สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Nissan Almera นะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดไฟเป็น BI-VOX 8.1 นะครับ มาพร้อมกรอบวงแหวน LED BM Style นะครับพ่นโคมดำนะครับ ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนครับ ไฟหรี่ครับ นี่นะครับพ่นโคมดำไฟหน้าครับ ไฟสูงครับ ลูกแก้วของเราเป็นสูงและต่ำในตัวนะครับ มาดูแสงผ่านกำแพงกันนะครับ แสงได้นะครับ สูงครับ ปล่อย มาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ชัดๆคมๆเลยนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้ติดต่อหาเราได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ